ทุกคนมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราตัดสินใจทำแบบนี้ ไปภูสอยดาวครั้งแรกนอนร้องไห้ทั้งคืน มันจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ไม่เอาอีกแล้วเข็ดแล้วกับภูสอยดาว
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
นัดกับเพื่อน2 ทุ่มออกบ้านตั้งแต่5 โมง
ความจริงก็คือไม่ได้ไกลเลยนะ
แต่มันตื่นเต้นกลัวรถติดไปไม่ทัน
ตอนตี 4พี่คนขับบอกว่าลงไปซื้อกับข้าว ถามจริงตี 4ใครหิวข้าวพี่เขาบอกว่าต้องเตรียมไปกินกลางทางยังไม่ถึงไหนมันนั่งกินเกือบหมดละตอนเริ่มมันก็เหมือนจะสนุกนะ
แต่ ยัง
พอเห็นพระอาทิตย์เท่านั้นเลยอยากท้อ
แต่จะกลับก็ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน
เพราะถ้ากลับตอนนี้คือเราต้องกลับคนเดียวไงพันล้านคนมาลงกันที่ภูสอยดาว
หมื่น
ทุกคนเห็นลูกหาบปะแค่เราเอาตัวขึ้นอ่ะยังจะไม่ไหวอยู่แล้วคุณลุงคือเก่งมาก
แค่ แต่ คุณน้าคะทั้งหมดกี่โลคะ
เกือบ50นะครับ
ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะหาบขึ้น 50 โลจริงนะทุกคนมากกว่าน้ำหนักเรา
เอา
5 โลแล้วมันก็มีเสียงในหัวคือดังมาก
แล้ว
เราคิดในใจว่าถ้าเขาหามได้ 50 โลก็หามเราได้ 45 โลได้นะ โชคดีนะที่ฟ้าห้ามไว้ทัน ไม่งั้นคือเราไม่เดินให้เหนื่อยแน่นอน ก็ทุกคนดูสภาพทางสิ ไม่ไหลลื่นจมูกหักก็ดีเท่าไหร่แล้ว หลังจากผ่านเนินนี้ไปเริ่มท้อ ในใจคือกำลังคิดว่าถามลูกหาบดีไหมตอนนั่งพักสภาพร่างกายคือไม่ไหวแล้วทุกคน
คือ
ใจเริ่มอ่อนขาเริ่มเต้นแรงคนคือสู้ชีวิตเกินไปปะคือไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองต้องเหนื่อยขนาดนี้ยืนพักยังไม่ทันจะหายเหนื่อยฟ้าบอกว่าไปพี่เปียว
ทุก
คนร่วมทางก็ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหน เดินมาเจอคุณลุงคือโอ้โหดูคุณลุงคือไม่เหนื่อยเลยอะแต่เราก็คือถามผู้คนตลอดทางว่าใกล้ถึงยังคะพี่ แล้วทุกคนก็จะตอบว่าเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ตรงช่วงนี้ดีอย่างน้อยคือเหนื่อยมันก็ยังมีต้นไม้ แต่ทางก็คือเป็นลูกรังมาก เดินไปเดินมายังไม่เที่ยงแต่ว่าหิวข้าวแล้ว ก็เลยนั่งพักกินข้าวแต่ว่าน้ำก็จะหมด ยังเดินไม่ถึงครึ่งทางเลยน้ำจะหมดแล้วอะคือคิดไม่ถึงว่ามันจะเดินลำบากแล้วก็ไกลขนาดเนี้ย ก่อนจะมาก็มีดูคลิปคนอื่นบ้างแล้วนะ แต่ในคลิปมันไม่ได้ลำบากเท่ากับมาเจอเองอะแต่ละคนก็ดูหมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียว แต่ยังต้องเดินต่อเพราะทางข้างหน้ายังลำบากอีกเยอะ เอาจริงๆนะเราท้อประมาณ10 ที เพราะว่าระหว่างทางอะเราเห็นคนเป็นลม คือเราคิดในใจว่าคนต่อไปต้องเป็นเราแน่ๆ ตอนเห็นคนเป็นลมอะขาเริ่มสั่นมองไปรอบๆ คือไม่มีอะไรเลย ข้างหน้าคือความลำบากข้างๆ คือภูเขา และในที่สุดก็เริ่มจะถึงเนินมรณะ เป็นเนินที่เราฟังแล้วสิ้นหวังมากเลยทุกคน เป็นเนินที่คิดในใจว่าเราจะรอดไหมวะ คือถ้าเนินที่ผ่านมาเขาบอกว่าง่ายแล้วแล้วเนินที่ผู้คนบอกว่ายากอะมันจะต้องยากขนาดไหนที่เดินผ่านมาไม่มีตรงไหนง่ายเลย
แล้ว คือ
เราตั้งกล้องอยู่เห็นเด็กคนหนึ่งเดินมาขึ้นมาได้ยังไง เอาจริงนะน้องคือเด็กมาก แล้วน้องคืออายุ7 ขวบเองอะน้องบอกว่าขึ้นภูสอยดาวเป็นประจำเลยค่ะพี่ ก็เลยให้ช็อกโกแลตน้องไปแท่งนึง ช็อกโกแลตก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีแถมให้น้องไปอีกชิ้นสุดท้ายแพ้เด็กอะเนาะ
แพ้
ในที่สุดความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นขึ้นมาถึงภูสอยดาวค่ะทุกคนที่อยากกินที่สุดก็คือน้ำเย็นๆเนี่ยคือไม่ได้กางเองนะ
เรา สิ่ง เต็น
มีพี่ๆเขาขึ้นมากางไว้รอแล้ววางกระเป๋าได้ไม่สนอะไรพุ่งตรงมาที่น้ำอัดลมขนาดปวดฉี่ยังไม่ไปเลยจะกินน้ำอัดลมก่อนให้ได้เลย
ว ข
ร่างกายคือหิวโหยมากเลยทุกคน และสิ่งที่เฝ้ารอที่สุดก็คือข้าวไข่เจียว มีคนบอกว่าขึ้นมาภูสอยดาวต้องกินข้าวไข่เจียวให้ได้ ถ้ามีโอกาสก็จะถามกลับนะว่านอกจากข้าวไข่เจียวแล้วมีอย่างอื่นให้กินไหมอะว่าไม่ได้ข้าวไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกตั้งแต่เคยกินมาเลย คือไม่เคยคิดอยากกินข้าวสองจานเท่านี้มาก่อนเลย พอกินเสร็จพลังมันเริ่มมาละ ก่อนที่คนจะขึ้นมาถึงแล้วคนเยอะเรารีบไปถ่ายรูปกันก่อนค่ะ ช่วง4 โมงเย็นแดดกำลังดีเลยทุกคน มองแบบนี้มันอากาศจะดีนะแต่ร้อน พออาบน้ำเสร็จเท่านั้นแหละ ความรู้สึกเหมือนอยากตัดขาทิ้ง จังหวะนี้คือนอนร้องไห้อะมื้อเย็นวันนี้เราได้กินข้าวกับแก้ว เพราะว่าเราไม่ได้พกจานมา